นี่ครับแม่บ้านหลาย ๆ ท่านก็จะมีปัญหาครับในการ ละลายน้ำแข็งครับ เมื่อเราทำการกดปุ่มนี้ไปแล้วนะครับ แล้ว เราละลายเสร็จเราก็ทำการ ดึงปุ่มออกนะครับ แต่ว่า เมื่อเราดึงปุ่มออกแล้วน้ำแข็งนะครับ ก็ยังไม่เย็นนะครับ ตู้เย็นเราก็ไม่เย็นนะครับ เดี๋ยววันนี้ ผมมีวิธีนะครับ มาแนะนำให้คุณแม่บ้านง่าย ๆนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ธนวัฒน์ Channel นะครับ คลิปนี้ผมก็จะมานำเสนอ เคล็ดลับหรือเทคนิคนะครับ หรือหลายท่านก็ยังไม่รู้นะครับ ให้กับคุณแม่บ้านนะครับ ก็ หลาย ๆ ท่านอาจจะเจอปัญหานี้นะครับ เมื่อเราทำการละลายน้ำแข็งนะครับ ในช่องน้ำแข็งเรานะครับ แล้วก็ทำการกดไปที่ปุ่มนี้นะครับ เมื่อเราละลายน้ำแข็งเสร็จนะครับ แล้วก็เอาปุ่มขึ้นนะครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับเมื่อเราขึ้นแล้ว ปัญหาก็คือตู้เย็นเราไม่ทำความเย็นนะครับ คือน้ำแข็งก็ ช่องน้ำแข็งเราก็จะไม่ทำน้ำแข็งนะครับ วิธีการนะครับง่ายๆก็คือนี่เลยครับ เราทำการ หมุนปิดนะครับ แบบนี้นะครับ ออฟไว้นะครับ แล้วก็เปิดใหม่นะครับ ก็เท่านี้นะครับ ตู้เย็นเราก็จะกลับมาทำงานปกตินะครับ ก็ลองทำดูนะครับ ถ้าแม่บ้านท่านใดเจอปัญหานี้นะครับ ก็ง่ายๆนะครับ ก็คือ ถ้าเปิดอยู่นะครับ เราก็ปิดแล้วก็เปิดใหม่นะครับ ก็จะทำให้ตู้เย็นเราทำความเย็นนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้ จะได้ประโยชน์นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์นะครับ ถ้าใช่ก็กดแชร์นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็กล่าวคำว่า สวัสดีครับ